ดูดวงชาวราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนู ไปทำอะไรให้มันโกรธ งูดำมันตามแค้น โชคชะตาของท่านต้องระวัง ระวังอะไร นะครับระวังมีเกณฑ์โยกย้ายมีการมองการไกลถึงอนาคตมีการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งของตัวท่าน ท่านอาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานเพราะว่างูมันจำได้ว่าท่านอยู่ที่ไหนบ้านไหนงูมันแค้นนักเลย นะครับผมโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การมองการไกลถึงอนาคต การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจกโอกาสจะรวยไม่ใช่ง่ายเพราะว่ามันตามแค้น ท่านควรที่จะต้องหลบหนีจากเจ้ากรรมนายเวรอยู่ให้เป็น นะครับไม่รู้ว่ามันตามอยู่ตรงนั้นเราก็ยังปล่อยให้มันตามเราก็ต้องหนี นะผมอยู่ให้เป็นสิ การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโดนมีดปักเต็มหลังก็รู้อยู่แล้วว่าใครคือเจ้ากรรมนายเวรก็ยังปล่อยให้มันตาม ถ้าท่านอยู่เป็นท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่า ในวัยเด็กจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสถ้วยทองมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินถือเหรียญขี่ม้าขาวนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงเศรษฐีเงินล้าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านตกตำแหน่ง The Fool ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส การติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราในดวงชะตามีคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจ การที่ท่านส่งมอบได้รับการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผัน ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีคนคอยประจบประแจง การที่ท่านได้ทำอะไรบางอย่างได้เจอเพื่อนรักเพื่อนเก่าตกตำแหน่งเลเวอร์เพราะฉะนั้นดวงชะตามีคู่จะสูงมาก งูก็เปรียบเหมือนดังเพศตรงข้ามที่จะทำอะไรบางอย่างกับตัวท่านเพราะฉะนั้นรักก็รักสุดๆเกลียดก็เกลียดสุดๆการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การที่จะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ มันเข้ามาประเดประดัง ให้ท่านตกตำแหน่งมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกเหลียวหลังหันกลับมา การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง รับทรัพย์ลุยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งขี้เหนียว ท่านต้องขี้เหนียว ใครว่าท่านขี้เหนียวเรื่องของผมครับ ขี้เหนียวจะรวยนะครับ สปอร์ตจะจน อวดรวยก็จะรวยจนนะครับผมเพราะฉะนั้นอวดจนจะกลับรวยเอาอะไรอะครับ คิดเอาเองแล้วกัน นะครับโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทุ่งข้าวเหลืองอลาม หัวใจพองโต นะผ่านคู่เกิดความแช่มชื่น ท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลังดวงแบบนี้ดวงเปิดรับทรัพย์ คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านลื่นเริงแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจะถึงเวลาข่าวบุญ ในสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นเตรียมตัวโอกาสทองมาแน่ๆโอกาสที่ท่านจะรวยเข้ามาแน่ๆรวยต้องรวยแบบไม่ธรรมดาแต่ว่า ใครก็รวยได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่างูดำมันตามแค้นเนี่ยแต่ละอดีตชาติแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ชาวราศีธนูโดนจัดหนักจัดเต็ม ท่านจะได้ลื่นเริงไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตำแหน่งครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ ฟ้าผ่าลงมาตูม ครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แตกแยกแตกแขนง อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบประหารศัตรูหมู่มาร เป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสมเร็จ การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย นะครับไปทำอะไรให้มันโกรธระวังให้ดี นะครับตกตำแหน่งซื้อรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถสร้างบ้านให้พ่อแม่ดวงแบบนี้ดีไหมครับดี ครับผมจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะครับมาจากต่างแดนต่างถิ่นเข้ามาบอกงาน ธุรกิจการงานการเงิน ทำให้ดวงเปิด โชคชะตาตกตำแหน่งดาบสองคม แปลว่าอะไร แปลว่าจับยังไงก็เจ็บครับจะทำต่อก็เจ็บจะเลิกทำก็เจ็บไม่มีสิทธิ์เลือกทำต่อไป นะครับยังไงก็เจ็บ นะครับชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับมาดูนะครับ คนยังไงมันก็เจอปัญหาอุปสรรค ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านจะรวย ครับผมจัตติกเกิดขึ้นทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีท่านจะอยู่ที่แห่งใดก็ต้องเชื่อกฎบ้านกฎเมือง ครับจะไปผิดแผกแหวกแนวไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ให้ก็คือไม่ให้ นะครับผมท่านจะเปลี่ยนได้ไหมล่ะถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลย แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ดวงชะตามันจะง่ายขึ้น ครับผมการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ตกตำแหน่งสามเหรียญ บุญกุศลวาสนา ครับจะได้แกะสลักการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดวงชะตาจะรวย นะครับท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าเพื่อนที่จะเข้ามาค้ำชูเท่านั้นนะไม่ใช่เพื่อนที่จะเข้ามากินนะ เพื่อนที่จะเข้ามาค้ำชู นะครับชูอะไรชูให้ท่านได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดกล้าได้กล้าเสียแนะนำในสิ่งที่ดีๆ ครับถ้าเพื่อนที่เข้ามาไม่ดีไม่ใช่ในดวงชะตานี้ ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้เลือกได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ติปหมอซันนะครับหมอซันจะได้ทำคลิปดีๆให้แก่ท่านมากๆนะครับ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ